เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันอรพรรณ จันตาเรือง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงใหม่เขตหก คนอำเภอเชียงดาวเวียงแหงพร้าวชัยปราการนะคะ วันนี้ในฐานะตัวแทนของพี่น้องประชาชนที่อยู่ชายแดนอยู่ชายขอบค่ะ วันนี้ขอร่วมอภิปรายญัตติพิจารณาแนวทางการจัดการศึกษาสำหรับเด็กที่ไม่มีสถานะทางทะเบียนหรือไม่มีสัญชาติไทยนะคะ คำว่าเด็กไร้รัฐไร้สัญชาติยังไม่พอค่ะ ชีวิตยังไร้หลักประกันอีกนะคะ ท่านประธานคำว่าเด็กตัวจีนะคะ คือเป็นเด็กที่ไร้สถานะทางทะเบียน เป็นการขึ้นทะเบียนให้กับ โรงเรียนเพื่อที่จะ มาเบิกในเรื่องของค่าอาหารเสริมนมและอาหาร อาหารกลางวันนะคะ ซึ่งเด็กทั้งหมดเนี่ยค่ะไม่มีสถานะทางทะเบียน ไม่เกี่ยวกับการปกครอง ไม่เกี่ยวกับกระทรวงมหาดไทยแต่อย่างใดเลย เด็กทุกคนที่มาอยู่ในประเทศไทยที่มาเรียนหนังสือ บางรายได้เรียนหนังสือได้รหัสตัว จี ก็จริงนะคะ แต่เมื่อ พื้นที่ของดิฉันนะคะอยู่ชายแดน เด็กตัว จี ที่ไร้สัญชาติกับเด็กสัญชาติไทย เราเรียนโรงเรียนด้วยกันค่ะ ดิฉันมีเพื่อนที่เป็นคนไร้รัฐไร้สัญชาติตั้งแต่เด็ก ทุกวันนี้ก็ยังเป็นเพื่อนกันทำงานร่วมกันค่ะ แล้วเด็กพวกนี้ที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยเรา เรียนกับเด็กสัญชาติไทยทั้งหมดเลยค่ะ แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่านะคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องการศึกษาเท่านั้น ปัญหาหลักอีกด้านหนึ่งก็คือในเรื่องของสิทธิในการรักษาพยาบาล หรือเข้าถึงระบบสาธารณสุขอะค่ะ เด็กหนึ่งคนนะคะ อาจจะเป็นเด็กที่ข้ามไปข้ามมาระหว่างรัฐไทย แล้วก็รัฐอีกรัฐหนึ่งที่อยู่ติดกับชายแดน แต่ถ้าเด็กทั้งหมดเนี่ยค่ะไม่ได้รับไม่ได้รับการรักษาพยาบาลหรือได้รับวัคซีน แต่เด็กอยู่ร่วมกับเด็กไทยค่ะ การเกิดการแพร่ระบาด แม้กระทั่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ที่ผ่านมาโรคบางโรคโรคติดต่อที่เคยหายไปจากประเทศไทยอะค่ะ แต่กลับกลับคืนมาไม่ว่าจะเป็น โรคมือเท้าปากที่พื้นที่ของดิฉันนะคะ เด็กนักเรียนเนี่ยเป็นเยอะมาก แล้วก็ติดต่อระบาดไปจนถึงทั่วทั้งจังหวัดนะคะ เหตุผลอีกอันหนึ่งก็คือเพราะว่าเด็กตัวจีนะคะ ไม่สามารถได้รับวัคซีน อันนี้ก็คือปัญหานะคะ มันเกิดการระบาดพื้นที่หนึ่งปุ๊บ ในส่วนตัวของดิฉันที่อยู่จังหวัดเชียงใหม่ก็เหมือนกัน ถ้าหากเด็กคนหนึ่งได้รับ โรคระบาดมา เอาไปแพร่ในจังหวัดเชียงใหม่ ดิฉันเดินทางมาในสภาแห่งนี้ วันนี้ดิฉันก็เป็นพาหะนำมาให้กับสภาเช่นเดียวกันค่ะ มันคือการแก้ไขปัญหาถ้าหากวันนี้ รัฐยังไม่ให้รับการสนับสนุนให้กับเด็กทุกคนได้รับเข้าถึงระบบการรักษาพยาบาลหรือ วัคซีนให้ทั่วถึงเนี่ยค่ะ การแก้ไขในเรื่องพวกนี้ค่ะมันจะเป็นการแก้ไขที่ปลายเหตุค่ะ การ ป้องกันนะคะ มันใช้งบประมาณน้อยกว่า การที่เราจะมารักษาและเยียวยานะคะท่านประธาน ดิฉันจะจะมองให้เห็นอีกมิติหนึ่งนะคะเด็กที่ได้รับ เด็กตัวจีเนี่ยคือจะถูก กำหนด ตั้งแต่เข้าโรงเรียนค่ะแต่หลังจากที่เด็กหมดไปจากโรงเรียนหรือเรียนแค่ได้ถึงป หกอะค่ะเด็กก็จะถูกรหัสตัว จี นี่ก็จะหายไป แล้ว เด็กกลุ่มนี้ค่ะก็จะเข้าไปในส่วนของแรงงานแต่ก็ไม่สามารถทำงานได้ ต้องมาถูกตำรวจ หรือหลายๆทางอะค่ะทางแรงงานหรือตำรวจที่ผิดกฎหมายอะค่ะเข้ามาในเรื่องของการ รีดไถ ในการทำงานในประเทศไทยอีกต่อไปนี่ก็จะเป็นอีกปัญหาหนึ่งนะคะแล้วอีกไม่พอ ระยะสิบปีที่ผ่านมาค่ะมติของรัฐมนตรีในวันที่ ยี่สิบสาม มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในเรื่องของการคืนสิทธิ์นะคะขั้นพื้นฐานในระบบสาธารณสุขแก่กลุ่มผู้ที่มีปัญหาทางสถานะและสิทธิ และยังมีมติคณะรัฐมนตรีวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะให้คืนสิทธิ์เฉพาะกลุ่มแต่ไม่ควบคุมกับเด็กตัวจีอะค่ะตอนนี้ค่ะผ่านไปแล้วค่ะสิบปีค่ะท่านประธานสิบปีกว่าละ ยังไม่มีการแก้ไขใดๆเลยค่ะ วันนี้นะคะ ยังไม่พอยังส่งผลถึงกับโรงพยาบาลนะคะที่อยู่ชายแดนไม่ว่าจะเป็น จังหวัดเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนตากที่ติดตะขอบชายแดนทั้งหมดอะค่ะเรื่องของโรงพยาบาลที่อยู่ชายแดนเนี่ยจะต้องแบกรับภาระ เกี่ยวกับไม่ใช่แค่คนที่มีสถานะทางทะเบียนแต่วันนี้โรงพยาบาลจะต้องดูแลทั้งมีทะเบียนและไม่มีทะเบียนทำให้บุคลากรทางการแพทย์เนี่ย ไม่เพียงพอแต่พอเวลารัฐอุดหนุนงบประมาณเนี่ยจะคิดในอัตราแค่คนที่มีสถานะทางทะเบียนแต่ในสภาพของความเป็นจริงแล้ว สถาบุคคลที่ไม่มีสถานะทางทะเบียนโรงพยาบาลก็จะต้องทำการรักษาค่ะอันนี้ก็จะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะคะที่ฉันฝากท่านประธานไปยังกระทรวงสาธารณสุขอะค่ะช่วยสนับสนุนงบประมาณกับโรงพยาบาลที่อยู่ชายชายแดนชายขอบในเรื่องของการดูแลบุคลากรแฝงบุคลากรซ้อนบุคลากรที่ไร้รัฐไร้สัญชาติด้วยนะคะ คือ ถ้าหากเด็กที่ไร้รัฐไร้สัญชาตินะคะได้รับการรักษา ได้รับการดูแลแม้กระทั่งในเรื่องของการเรียน การรักษาพยาบาลการแรงงานทั้งหมดปัญหาทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะมันจะจบแล้วแรงงานที่เกิดขึ้นที่เด็กๆน้องๆทุกคนที่หลุดออกจากการ การเรียนแล้วอะค่ะเขาจะไม่มาสร้างปัญหาให้กับเราอีกเหมือนทุกวันนี้ค่ะ น้องๆที่จบจากโรงเรียนแล้วไม่ได้เรียนต่อนะคะจะต้องข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อไปทำงานเป็น call center ที่มาเป็นปัญหาของเราทุกวันเนี่ยรัฐก็จะต้องมาใช้งบประมาณในการตรวจสอบในการหา มันเป็นปัญหาใหญ่ค่ะท่านประธาน แต่ถ้าวันนี้การป้องกันมันดีกว่าการรักษาพี่น้องไทยใหญ่ในโซนบ้านของดิฉันฝากมาบอกว่า จะเฮ็ดสังเฮ็ดแต่แต่ จะเฮ็ดจ้อแจ้ เฮ็ดยี่หยังก็เหมือนประมาณว่าการแก้ไขปัญหาค่ะถ้าหากจะแก้ไขแบบจริงจังอ่ะปัญหามันจบแน่นอนค่ะ ดิฉัน จึงขอ ร่วมเห็นและสนับสนุนกับกรรมาธิการชุดนี้นะคะให้เกิดการแก้ไขอย่างจริงจังด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะท่านประธาน